สวัสดีครับ ผมวุฒิจากเศรษฐีไม่มีนายนะครับ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกห้า นะ เราต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ <laughs> อี พี ที่แล้วผมปิดคลิปไปเมื่อกี้เนี่ยครับ วันนี้ผมได้ทุเรียนชุดแก่จัดๆมาแล้วก็ได้เงาะมาด้วยนะ คือลูกค้าเข้าเต็มร้านเลย วันนี้เราขายดีครับ มีทั้งเงาะ เงาะนี่ก็ตัวเอกเลยนะ แล้วก็มีทุเรียน ทุเรียนเราก็ขายดีอยู่แล้วนะ ขาดอย่างเดียวคือมังคุด มังคุดมันโดนฝนเยอะนะครับ มันก็เลยมีมังคุดแก้วเยอะ ผมก็เลยไม่ได้เอาครับ ก็เลยได้แค่เงาะกับทุเรียนมา แค่นี้ก็จะเอามาไม่หมดแล้วแหละ ดูครับทุกคน เงาะเราขายดีนะ ผมจะบอกให้ ใครที่ดูถูกเงาะเนี่ย เปลี่ยนความคิดเลยครับ บางทีได้กำไรเยอะกว่าทุเรียนด้วยซ้ำ เพราะว่าทุเรียนบางทีเราต้องมีเคลมนะ แต่ว่าเงาะนี่คือขายแล้วขายเลยครับ ไม่มีเคลม
ทอนสามสิบ
มันอร่อยนะครับ เงาะ ผมได้เงาะโรงเรียนมาครับ ผมขายสามห้าสามโลร้อย โหยลูกค้าแบบแน่นร้านเลย วันนี้แบบดีมาก <laughs> วันนี้ดีใจนะได้ขายดี ผมได้เปลือกสองเข่งแล้วนะ ทุเรียนอ่ะ ผมขายถาดละร้อยครับ เนี่ยครับถาดละร้อย ขีดละสี่สิบนะ ถาดละร้อย เนื้อกำลังกินครับเนื้อกรอบนอกนุ่มใน
เนื้อพอดีค่ะเลือกเลยเนื้อบ่เละ เป็นเนื้อสุกพอดีกินค่ะ
เนื้อไม่เละครับ สุกกำลังกิน เดี๋ยวให้ดูครับ นี่เลย ถาดละร้อย เป็นไงเหลืองแป๊ดเลยครับ เนื้อสุกพอดีครับ เงาะโรงเรียนเราก็แดงๆนะ เสียดายครับ ผมนานนานมาถึงนะ มันก็เลยแบบเหี่ยวไปนิดนึง เนี่ยครับ เหี่ยวไปนิดนึง แล้วเราก็เอาเงาะแดงมาด้วย <laughs> ไม่เอาเผื่อเลย จริงๆ ถ้าให้ดีต้องเอาเงาะสามสีนะ แต่ว่าผมชอบสีแดงครับ สีแดงมันขายง่าย ลูกค้าชอบครับ อ่ะ ก็จะให้น้องสาวคัดใส่ถุงไว้ถุงละร้อยครับ คัดเสียออกนะ มันต้องมีเสียปนมาอยู่แล้วแหละ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปลี่ยนมุมกล้องหน่อยนะ
แกเอาเนื้อเลยละ
แน่
เอาใส่ส้มไงมาพี่
เฮ้ยกูเรามาง้อหน้ามือกินนี่
เงาะโรงเรียนจิ้มได้ค่ะ เอามาใหม่ๆเลย มาหอนเมื่อคืนนี่
โลละค่ะถาดละร้อย
รับประกันเนื้อจ้า
สามร้อยเจ็ดสิบแล้วบ่เนี่ย
เป็นเนื้อพอดีค่ะเป็นเนื้อไม่เละ
แม่นครับ
สุกพอดี
กรอบนอกนุ่มในไม่มีบอก
นี่ค่ะ
เอากรอบนอกนุ่มใน
เอาไม้แมนบอ
เอาลูกหนึ่งเลย
โอเคค่ะ ค่ะแป๊บนึงนะจ๊ะ
โลนึงสามสิบห้าบาทก่อนนี่ปะ
จ้าโลสามบาท
กูไม่ได้ไปมีเลย
กระดาษกระดาษห่อทุเรียน
ใส่ถุงไว้เนาะ
พูดนี่บอก
ค่ะ
อืม
อืม
ก็ได้เอากรอบนอกนุ่มในนะ
อ่าเชียวเลย
เดี๋ยวเรากลับมาใช้มุมกล้องมุมเดิมกันดีกว่านะครับ เมื่อกี้ลูกค้าไปยืนบังนะ ก็คิดว่าน่าจะไม่ได้แหละ ลูกค้าเข้าเรื่อยๆนะครับ มา เดี๋ยวมารีวิวเนื้อกันหน่อย เพราะว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้คุยกับคุณผู้ชมเลย <laughs> คุยไปก็น่าจะไม่ได้ยินแล้วเนาะ กล้องอยู่ไกลครับ
ไขมันสูง
โอเค เดี๋ยวมาดูสีเนื้อกันหน่อย ตอนนี้ก็บ่ายสามแล้วนะ มีดเริ่มจะหมดคมแล้วแหละ หูย สีเนื้อ สุดยอดมาก เมื่อกี้ผมว่ามุมกล้องแบบกำลังดีเลยนะ เพราะว่าเห็นได้ทั้งร้านแล้วก็เห็นตอนผมแกะทุเรียนด้วย เห็นลูกค้ามาซื้อด้วย <laughs> แต่ว่าตอนผมกรีดเนี่ย ลูกค้ามายืนตรงเนี้ยครับ ตรงเนี้ย <laughs> คือบัง ผมมองไปเห็นแต่ เห็นแต่หลังลูกค้า <laughs> เห็นหลังลูกค้าเต็มๆเลย น่าจะได้ตัดทิ้งเลยเนาะ เดี๋ยวช็อตไหนมันใช้ได้ เดี๋ยวผมเอาเอาลงมาให้ดูนะ ว้าว ลูกนี้เนื้อสวยมาก ตอนนี้บ่ายสามนะ
เลือกเลยจ้า
บ่ายสามกว่าๆครับ ลูกค้ามาเรื่อยๆ โอเค มาดูสีลูกนี้กันบ้าง
ไปเอาของนะ
ช่วงนี้ก็จะเป็นแบบตกไซส์ล้วนๆนะ ทรงสวยไม่ค่อยจะมีครับ มีน้อย
ไปเอาของนี่ล่ะมันก็มาหอด
ผมสู้ราคาเขาไม่ได้
ทุ่มนึง
<laughs> ลูกค้าก็ถามเยอะนะ ว่าหายไปไหนมาสองสามวัน ไปจับเงาะแหละ เสียเวลากับจับเงาะ สองวันเลย จริงๆทุเรียนเขาตัดรอไว้แล้วนะ ถือว่าคุ้มครับ คุ้มค่าในการรอคอยเงาะนะ ขายดีมาก ลูกนี้ก็สวย <coughs> ชืบ อือหือ เนื้อกำลังกินเลยครับ กรอบนอกนุ่มใน แล้วก็มีสุกแบบสุกกำลังพอดีนะ สุกไม่เยอะ สุกพอดีกิน มีเละอยู่ไม่กี่ลูกครับ เพราะว่ามันสุกตั้งแต่ขึ้นรถละ จริงๆกำหนดขายมันต้องเป็นเมื่อวานของผมอะ แต่ว่าเมื่อวานผมอยู่บนรถทั้งวันเลย เพราะว่าเดินทางยังไม่ถึงสกล มันง่วงนะ <laughs> เราไปจับเงาะแบบกว่าจะขึ้นรถเสร็จ มันเหนื่อยครับ อาจจะมีเสียงรถเสียงดังนิดนึงนะ ขออภัยด้วยครับ โอ้โห สวยมากลูกนี้ แม่เมื่อกี้มุมกล้องได้นะ แต่ว่ามันคุยกับทุกคนไม่ได้ครับ จะตะโกนก็กระไรอยู่เนาะ กล้องอยู่ไกล <laughs> ยังไม่มีตังค์ซื้อไมค์ครับ ใครใจดีสปอนเซอร์หน่อยก็ได้นะ <laughs> จริงๆตัวไมค์ผมมีแล้ว เหลือแต่ว่าเขาเรียกอะไรนะ มันเป็นตัวอุปกรณ์เสริมสำหรับต่อไมค์เข้า GoPro ครับ ตัวนั้นมันราคา สองพัน เนี่ย เอาไว้ก่อนเนาะ <laughs> ตอนนี้ค่าใช้จ่ายเยอะเหลือเกิน เพิ่งจะไปซื้อคอกมาด้วยนะ ผมไปซื้อคอกแล้วก็เปลี่ยนยาง ผ่อนรถด้วยนะ <laughs> หลายอย่างครับ ค่าใช้จ่ายเยอะอยู่ โอ้โห สีนี้เกือบทุกลูก ทุกลูกเลยดีกว่า ยกเว้นลูกแบบกรอบๆ เป็นไงครับ สีสวยมาก ตอนนี้น่าจะสี่โมงเย็นแล้วแหละ บ่ายสามกว่าๆนะครับ ใกล้จะสี่โมงละ ไม่มีแสงแดดครับผม วันนี้มืดครึ้ม สีธรรมชาติเลย มาดูลูกเล็กกันบ้าง ลูกนี้ประมาณหนึ่งโล
ที่ทานของเมื่อกี้นั่นแหละ
อ๋อ เลือกเอาเลย
กรอบ กรอบนอก
ค่ะเลือกเลยถ้าถ้าถ้าตัวไหนเละหนูจะเขียนบอกแต่ถ้าเป็นเนื้อซุปพอดีกับกรอบนอกนุ่มในหนูบ่ได้แยกเลือกเลยค่ะ
เราสั่งมาเดี๋ยวเอาเป็นเจ้าก่อน
เลือกเอาเลย
อุ้ย ลูกเล็กเป็นไงบ้าง สีเนื้อ โอ้โห มีคราบขาวนิดเดียวเอง ฟอกแฟกสีนี้สุดยอดมากครับ แขวนจนแก่
นะเออ เดี๋ยว สองแล้ว
ลูกค้าก็เข้าตลอดนะ แบบนี้แหละดีครับ
สี่ ห้าอ่าเจ้าแรก จ้า
ถาดละร้อยนะ <laughs> คนละห้าถาด โอ้โห สุดยอดเลย อ่ะ ภูนี้กรอบนะ จะเป็นคราบขาวเยอะ เยอะเลยแหละ เป็นธรรมดาของป๊อกแป๊กครับ โอเค ป๊อกแป๊กลูกนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวมาต่อกัน ตัวนี้เป็นโบเค อีเคเลยแหละ แทบจะไม่มีเนื้อนะ เนื้อน้อยครับ ลูกใหญ่แถมเนื้อน้อยด้วย มาดูสีสันกัน จะเก่งไหม
อืม
ใส่ถุงเดียวไม่ได้เหรอ
คืออย่ามาเต็งกันน่ะ
เจ้าแรก
แล้วก็กษัตริย์ก็เอาถุงเอาถุงถุงมัดถุงมันเป็นเป็นอันหนึ่งอันเดียว
ว่าสิไปจังใดล่ะเนาะเฮ็ดแบบนี้เนาะ
ว่า
นึกว่านึกว่า
ที่กระดาษนะคะ
ว่านึกว่าสิใส่แค่แค่กันนะ
ใส่ถุงเดียวเลยก่อน
เออ เจ้าหนึ่งหานี่ใส่ถุงเดียวทับกันเกิดก็เป็นอย่างนั้น
เอาไปถุงนี้
เออ
<laughs> แม่ค้าก็กลัวเละนะ
ว่า
ลูกค้าก็จะให้ใส่ถุงเดียวกัน อ่ะ เอาตามสะดวกเลยครับ รู้สึกว่า เนื้อสวย เนื้อสวยมาก ใช้ได้เลยแหละ
เลี้ยงถุง
<laughs> เปลืองถุง
บ้าน ใกล้ๆเองกับคนนี้
เรือไปเจ้าเดียว
เปลือกจะหนาหน่อยนะตัวนี้ อึ๊บ โอ้โห
ว่ามันใส่ใส่
กรอบนอกนุ่มในครับ สีสันแบบโอเคเลย ใช้ได้ ผ่าน อุ้ย ที่วางหมดแล้ว
แอน
เดี๋ยวจัดสถานที่แป๊บหนึ่งครับ
ประหยัดเป็นเยอะ
ยังว่าปีที่แล้วก็ได้กินยังว่าปีนี้พ่อเห็นปุ๊บเอ้ยบอกปุ๊บเขาไปเบิ่งโอ้ไปก่อนจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
โอเค เสร็จแล้ว ลูกนี้น่าจะได้สามภูมั้ง ลูกนี้ได้สามภูนะ อือหือ เนื้อกำลังกินเลยครับ กรอบนอกนุ่มใน ดีฮะ ลูกนี้ ภูหล่อเขามีเนื้อด้วย เนี่ย โอ้โห น่ากินมาก
เออเนื้องามแล้วก็ถึงเนื้อสวย
เลือกเลยค่ะ
เลือกเลยครับ
รับประกันเนื้อทุกถาดค่ะ
เนื้อขีดขีดโอ้ขายเป็นขีดตรงนี้
ครับผม
อันนี้ยังพอดีวะ
โลละสี่ร้อย เป็นเนื้อพอดีค่ะ
แตะได้อยู่ปะ
ได้
โลละเท่าไหร่นะ
โลละสี่ร้อยช่างเนื้อค่ะ
สี่ร้อยครับ
ช่างเนื้อโลละสี่ร้อย
อ๋อช่างเอาแต่เนื้อไม่ได้ช่างแต่ลูก
ครับผม
ค่ะ
โอเค
เลือกภูได้เลยค่ะเดี๋ยวช่างให้ใหม่ก็ได้
เนื้อพอดี
มักผู้ใดเลือกได้เลยครับ
อันนี้คืออะไรคะ กล้องเหรอ อ๋อ ต้องต้องใช้กล้องส่องใช่ไหม หมดแล้ว
ทำคลิปลง YouTube ครับ
อ๋อ
ว่างๆครับไปดูตัวเองได้
มาพูดได้เลือกเลยค่ะเดี๋ยวหนูอันซีนให้ไหมสั่งให้ไหม
โอเค
อันนี้เป็นเนื้อกรอบนอกนุ่มในครับ อันนี้เป็นซุปพอดีกิน
เออซุป
อันนี้ชิมได้อยู่บ่นี่
ครับชิมเลย
เออซุปพอดีกินแบบนี้
ครับ อันนี้
ขนาดน้อยๆแบบนี้แหละน่ารักน่ารักกัน
ป้าจุ๋ม ชิมมึงแบบ
รับประกันความอร่อยให้
ชิมบอก
เอาเป็นเนื้อ
ลูกค้าเลือกภูเอาเลย
เอาหน่อยๆนี่เอาเบิดเลยมันวะ
เออเอามาเลยเออตัวนี้บอมหมดสวย
ตัวเล็กไม่สวย โอเค
ใช่
เอาออก อันนี้ไว้กินเองครับ ไม่สวยจริงแหละ มันเป็นลูกป๊อกแป๊ก ไม่ค่อยสวยเลย แต่ตัวเนี้ยกำลังกินครับ สวยมากเนื้อเนียน
เนื้อเล็กๆอย่างนี้นะพอดีกิน
ครับ บางคนก็ชอบใหญ่ๆนะ อย่างเงี้ย
กินกินใหญ่ๆแล้วรู้สึกรสชาติไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่
บอก อ๋อ <laughs> แล้วแต่คนชอบครับ บางคนชอบแบบนี้
อ๋อ
แต่ว่าเนื้อดี
อันนี้มาจากไหนอะนี่
อันนี้ของจันทบุรีครับ
จันทบุรีอ๋อโอเคไหนแค่บอกว่าจันทบุรีเนื้อเนื้อเปลือกบางมันก็มีหนาเหมือนกันนี่
ครับมีหนาอันนี้เป็นจัมโบ้เค
มีค่ะ
อ่า
ด้วย
อ๋อต้องเลือกเปลือกนี้ป้าจุ๋ม
เปลือกเยอะ
ต้องอย่างนี้เปลือกบางๆอย่าง
อืม
ครับ
นี้ถึงจะ
วันนี้ขายดีมากครับ เกือบจะหมดแล้ว ของผมเนี่ยแกะหมดทุกทุกลูกเลยนะ ก็เหลืออยู่ไม่กี่ถาดครับของตัวเอง แล้วก็เอาของพ่อมาแกะด้วย ของพ่อก็เนื้อดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูเปลือกครับ เห็นกันหรือเปล่า ผมได้เปลือกเจ็ดเข่งเนี่ย <laughs> โอ้โห สุดยอดเลย วันนี้ขายดีมาก ก็โอเคครับ ฝนกำลังจะตกแล้ว เดี๋ยวเราน่าจะต้องเก็บร้านกลับบ้านก่อน ก่อนที่ฝนจะมา เงาะก็ขายดีนะ วันนี้ผมหมดไปตั้งยี่สิบลัง ผมชั่งมา ลังละยี่สิบกิโลเลยครับ ผมยัดมาเลย <laughs> เพราะว่าของของเรามันเยอะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เอาไว้เรามาเจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ